อุ้ย
โอ้ยปรากฏเนี่ย โอ้ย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 
อุ้ย
โอ้
วิ่งวิ่งน้ำเดือด
โอ้ ย น้าเบิร์ดเปลี่ยนมาใช้ ห้าศอกสองเซนเอ็นหนา
เอ็นหนา
รุ่นนี้รุ่นเดียวที่เอ็นหนาครับตาสองเซนรุ่นสองพันยี่สิบห้าแกนแดงแกนลื่นของ Fish Jung ครับ มาลุ้นกันดอกแรก
เขาเกียบห้าตัวไปเลย ตวัดหน่อยดิ ตี
ต้องถึงพื้นก่อนถึงพื้นก่อน
ตีเลยตีเลย เออเรียกเรียกมันเรียกมัน
เรียกเรียกกุ้งกุ้ง
อืม
เรียกต่อเปล่าวะ
อืม
นี่ไงกุ้ง
อุ้ย อุ้ย
กุลา
กุลา สองเซนเก็บกุ้งจริงๆอ่ะอุ้ยปวดไม่ได้อ่ะมันตัวใหญ่อ่ะแก
ของแท้ บีบไปเหรอ
อ่าดูดิมาแล้ว ของคะท่านคิม
ทั้งครีมจองซอย อุ๊ย
อุ้ย
อะไรวะ
กุ้งปะ
ไม่รู้ปลาน่าจะปลานะใหญ่เลยอะ
เหรอ เขาเกียบอยากได้เขาเกียบเขาเกียบเขาเกียบ
โอ้โห
ถูกต่อเหรอ
มันก็ติดต่อ
เหมือนจะเหรอเหมือนได้ต่อ ว่าแล้วได้ต่อ
กุ้งเยอะ
ไหน
นี่ นี่ไง
โอ้โห
โอ้โห นี่ตัวเล็ก
ใครอยากได้กุ้งเอาสองเส้นไปเลย เอานะเนี่ย one two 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 three ค่ะเยอะจริงๆเลยได้ปลาว่าไปดู ท่านคิม
เข้าป่า
เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เอากุ้ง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  กุ้งสิบตัวไปเลย
ดอกนี้ของสิบตัว
เอากุ้งเลยเร็ว โอ้ยคางดำปลากระบอกมาเฉย ไม่อยากได้แต่ก็มา อ่าคางดำตัวเบลอเลย ว้าวไปต่อครับ
ว้าว
สายมือเลยท่านคิมโอ้ท่านคิมทำอะไร
ไม่พอดีพอดีเห็นไม่ไม่ได้ โอ้หลุดเริ่มตัวเริ่มตัว
เกิน อยู่ใต้สะพานจอดหน้าที่บ้านพี่เขา
อืม
นี่อุ้ยเบิร์ด
อะไรนะปรากฏเหรอ
ตัวเบลอเลย
โอ้ปรากฏ สายสวย
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
มาจริง
เออ
มาปั๊บปรากฏ
เออไม่มีจากด้วยครับ ผู้บริหารใหญ่ ต้องมาทำอะไรแบบนี้ครับเนี่ย
ทีนี้เด็กยุคใหม่แซงหน้าหมดแล้วครับประจาประธานนั่งโต๊ะอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
เริ่มแสบแล้ว ไอ้อุ้ย
โอ้โห โอ้ยกุ้งกุ้งปลาอุ้ยปลา
อุ้ย
ปลาอุ้ยปลาอะไรกัน
ตะกับตะกับตะกับ
อุ้ยตะกับใหญ่โอ้โหโอ้โหปลากระบอกใหญ่โอ้ย
ตะกับใหญ่อุ้ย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 
เห็นไหมถ้าไม่ถ่ายกล้องจะติดดี
เออมันเป็นสูตร หูได้ฝูงหูได้ฝูงอ่ะ
เคล็ดลับ ฝูงปลากระบอกก็
เอาจับแน่นๆหน่อย
เท่าของท่านท่านประธานเลย นี่
ปล่อยได้
โอเคต่อเลยครับ
โอ้พอดีเลย โดนแน่โดนแน่ โดนแน่
โอ
อ้าวย
้ ยตัวโคตรใหญ่เลยตกใจหมดเลย
โอ้ยตกนึกว่ากระพงโถเอ้ย
โอ้ โห ใหญ่มาก
คนไลฟ์สดนะเนี่ย ว้าว
อู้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  อู้อู้
อุ้ยมันใส่ถ่านอยู่เหรอ
ใครร้านใครร้านอยู่ ใส่สองมือดีกว่า
เฮ้ยอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะ อย่างงี้มองไม่เห็นเลยตัวบังตัวบังตอนหว่านเลยไม่ work
ไม่เป็นไร มันแคบไงมุมมันมุมมันน้อย มุมหันมันน้อย มุมถ่ายก็น้อย เรือโฟมพิจังลำใหม่นี่สะดวกเดียว
โอ้ฝูงตะกับว่ะ
โอ้โห อือหือโอ้โห
ฝูงปลากดอุ้ยปลากระบอกเอาหมด
เอาหมดปะ ค่อยยาว
อืมค่อยมองไม่เห็นเลยครับลูกพี่ หมอกลงว่ะ
เน้นหวานอย่างเดียว
แสงมันมันย้อนแสงเว้ยมองไม่เห็นหน้าแกเลยเห็นแต่ตัว
ใช่ไหมเอาตัว โอ้โหล้อฟรีมาเลย
อุ้ยดิ้นมาเลยโอ้โห
โอ้โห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 
อุ้ยล้อฟรีมาเลยอะ
โอ้โหล้อฟรีมาเลยครับ ล้อฟรีครับ อือหือ
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวสวยเลยอ่ะ
ใหญ่เลยอะใหญ่
ตัวสวยเลยอ่ะ
บอกแม่รีบมาเลย
นี่ดูก็บอกดิ
โอ
ดูก็บอกดิ้
ใส่บ้องข้าวหลามเลยครับ
อุ้ย เอาระเบิดขนาดเนี้ย
โอ้
เต็มคาราเบล
มันมาตอนนี้แหละนาทีทองครับนาทีทอง
อุ้ยมาแล้วมาสู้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 
โอ้โห
สู้เลย สู้เลย
อุ้ยสู้เลย
น้ำเต็มเรือ
มา
สู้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 อุ้ย
อุ้ยวิ่งวิ่งอุ้ยวิ่ง
อะไรบ้างอ่ะ
วิ่งวิ่งน้ำเดือดอุ้ย
โอ้โห โอ้โห
น้ำเดือดน้ำเดือด อุ้ยฝูงปลากระบอก
แม่ยิ้มอ่ะ
อ้าว
แม่ยิ้มอ่ะดอกเนี่ย
อืม
ดูดิ
อืมแม่ยิ้มอ่ะ
ตัวไม่เล็กนะ
มันถึงอ่ะมันวิ่งอยู่ตรงนู้นน่ะ ท่านคิมไม่โดนแน่เลย
โดนโดนโดน สู้สู้สู้ กุ้งใหญ่อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
กุ้งอุ้ยปลากุ้งอุ้ยกุ้งปลา
เฮ้ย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 
อุ้ย
ไหนมีกุ้งกุลาด้วยเหรอ
อุ้ย
หุยกุ้งไซส์ใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ย
โหแม่งน่าได้ฝูงว่ากุ้งแบบเนี้ยกุ้งใหญ่มากบอส
อุ้ย โอ้ยใหญ่จริงใหญ่จริงเพิ่งเจอเจอเคยเจอเนี่ยใหญ่ขนาดนี้หวานได้เนี่ย
อืม
เนาะ
ปกติได้แต่กุ้งกุลา
โอ้กุ้งปลาไทยนี้ไทยกุ้งปลาพี่พี่นี่โอ
อุ้ย
้ แชบ๊วยของจริงแชบ๊วยทะเลเนี่ย
เหรอจับดีๆดิเดี๋ยวมันไป
อืม เอาใส่กันไหนใส่ขวดได้ไหมเนี่ย
เออใส่ขวดก่อนใส่ขวดได้ป่ะไม่ ได้เหรอ มันตกใจแล้วนะ
อืม
มันหนีแล้วมั้ง
มันว่ายมาพอดี
อืม
มีตัวก็มีมีตัวมีนอนอยู่แล้วแหเรา
<laughs> เห็นไหมมันตกกว่าโอ
โอ้ยปรากฏตัว้เนี้ยโอ้ย
ย
ปรากฏใหญ่มากโอ้โห
เอาอีกแล้ว ไม่น่าได้ ได้ไม่ได้
สนุกขนาดเลยเป็นผลงานของของห้าศอกสองเซนแบบหนาครับผมรุ่นนี้ ดูปลาที่ได้นี่เพื่อนๆดู ปลากระบอกตัวใหญ่ปลากดตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้าศอกสองเซนแกนแดงแกนเรื่องของฟิชจังครับผม ฝากไว้ด้วยครับกับแหฟิชจังมีตัวเป็นโดน
ไม่โดนวันนี้
พรุ่งนี้วันใหม่ครับบ๊ายบาย